สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ มาเก็บบวบหอมสี่ลูกนี้นะคะ เมื่อวานตอนเย็นเราก็ลืมเก็บนะคะ ตั้งใจจะมาเก็บตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็ทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็มีคนมาเรียกไปนู่นนะคะ หน้าบ้านเนาะก็เลยลืมเลยค่ะ คุยเสร็จแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ในบ้านต่อนะคะ มีสี่ลูกนะคะ แล้วก็น้ำเต้าลูกอ่อนๆเยอะเลยค่ะกำลังติดลูกเท่ากำปั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะตัดทั้งหมดสี่ลูกนะคะ ตัดเสร็จแล้วค่อยมารับชมกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ตัดมาแล้วนะคะ บวบหอมสี่ลูกอะค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ก็จะมีน้ำท่วมขังนะคะ ที่หลังบ้านเนาะ มุมนี้นะคะก็ยังสวยเหมือนเดิมอะค่ะ บอนสีบ้านๆนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นแก้วมังกรที่หลังบ้านนะคะ ตอนนั้นก็ติดดอก 15 ดอกนะคะ แต่ว่าร่วงนะคะ ผลร่วงเยอะเอ้ยดอกร่วงเยอะเลยค่ะ ก็ติดผลให้ไม่เยอะนะคะ ติดผลแค่ 5 ลูกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแดงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ติดลูกแค่ 5 ลูกนะคะ ดอกร่วงไป 10 ดอกค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ น้ำเต้าลูกเล็กๆนะคะ ก็ยังติดลูกเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ติดดอกเยอะแล้วค่ะ เมื่อวานเราผสมเกสรไป 5-6 ดอกนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะอีก 2 ลูกนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีก 3 ลูกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามีฝนตกลงมานะคะ ตอนที่หลังจากเราผสมเกสรเสร็จอะค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกตัวเมียนะคะ อันนี้ก็คือติดแล้วนะคะ รอโตเนาะ นี่ก็จะเป็นบวบหอมนะคะ บวบหอมก็ติดดอกติดผลเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะก็มีบวบหอมลูกนึงนะคะ ที่เถาเขาเลื้อยขึ้นต้นมะกรูดอะค่ะ และนี่ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ ที่วันนั้นเราเก็บไปได้ประมาณ 3 ขีดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าลูกก็ยังไม่ค่อยสุกแดงนะคะ เราเก็บเพราะว่าเมล็ดเขาเน่านะคะ ฝนตกมาใส่เยอะอะค่ะ ทีนี้เมล็ดจะเน่าทิ้งนะคะ เราก็เลยเก็บแบบที่เขายังไม่สุกแดงเต็มที่อะค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาทักทายในคลิปสั้นๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เก็บผักสวนครัวค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจเสมอมานะคะ วันนี้ก็เก็บบวบหอมแค่4ลูกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ